สวัสดีค่ะ พบกันกับร้าน Real Rider อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาพบกับหมวกกันน็อกที่ทั้งเท่และปลอดภัยกับแบรนด์ Real รุ่น Falcon กับลาย Cyberwave กับ Valor ค่ะ วัสดุเปลือกหมวกนะคะ ผลิตจาก ABS แข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกค่ะ ด้านในใช้โฟม EPS นะคะ แบบ Asian Fit น้ำหนักเบา ดูดซับแรงกระแทกได้ดี และยังช่วยกันความร้อนได้ดีเยี่ยมค่ะ ชุดนวมภายในนะคะ กระชับใส่สบายระบายอากาศดี ที่สำคัญนะคะ ถอดซักได้ และยังมาพร้อมกับแถบสะท้อนแสง เพิ่มความปลอดภัยเวลาเดินทางกลางคืนค่ะ การระบายอากาศนะคะ ก็ดีเยี่ยมค่ะ มีช่องลมเข้า 2 ช่องค่ะ และช่องลมระบายออก 1 ช่อง ชิวหน้านะคะ สีใสเคลือบน้ำเงินเท่สะดุดตาใช้งานได้จริง ทั้งกลางวันและกลางคืน สายรัดคางนะคะ เป็นแบบกิ๊บล็อกค่ะ กระชับปลอดภัยและใช้งานง่าย หมวก Real Falcon นะคะ รองรับการติดตั้งบลูทูธสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายค่ะ น้ำหนักประมาณ 1,450 บวกลบ 50 กรัมค่ะ น้ำหนักเบาใส่สบายค่ะ ผ่านมาตรฐานมอกและ ECE 22.05 ค่ะ มีครบทุกไซส์ค่ะ เริ่มตั้งแต่ไซส์ S M L XL และ XXL ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะมาในราคาเพียง 2,390 บาทเท่านั้น ส่วนใครสนใจนะคะ รีบจัดเลยของดีราคาคุ้มแบบนี้ห้ามพลาดค่ะ Real Rider นะคะจะมีทั้งหมด 2 สาขาค่ะ สาขาแฟชั่นไอแลนด์อยู่ชั้น 3 ตรงข้ามประตูเกต 9 ค่ะ และสาขารามคำแหงนะคะ จะอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง 144 ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อมค่ะ อยู่ติดกับเวสป้ารามคำแหงค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Real Rider ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ